เริ่มนะ Initial on ก่อนออก Initial all ก่อนนะ ก็คือกด select ค้าง กด instrument คู่ปุ๊บ จะขึ้นอย่างนี้ Initial all กด all คือล้างระบบนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะเปิดให้มือกลองก็คือว่าต้องกดคู่นี้ก่อน กดคู่SC55 กับ SC88 กดคู่กดพร้อมกันปุ๊บ ให้เลื่อนไปจนเจอคำว่า out through แล้วเปลี่ยนตรงคำว่า out ให้เป็น through เพราะว่ามันจะส่งสัญญาณจากตัวนี้ข้ามไปหาเครื่องที่ 2 ต่อมาให้กดคู่ part คู่กันปึ๊กแล้วกด all หนึ่งที แล้วเลื่อนลงมาจนเจอคำว่า mute lock off ให้เปลี่ยนเป็น on แค่นี้ปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ จบแค่นี้เอง แล้วเราก็ขยับ Channel เนี่ย กด part เนี่ยไปที่ Channel 10 แล้วก็ล็อกเอาไว้ อ่ะคราวนี้ลอง test เปิดเพลงสักเพลงหนึ่งมาละ สัญญาณมายกเว้น Channel 10 มันจะโดนล็อกเอาไว้
อืม
สมมุติถ้าเราเปลี่ยนเพลง ปุ๊บ Channel 10 ก็ยังโดนล็อกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แค่นี้เอง
แล้วถ้าเกิดบางเพลงเขาจะเอากลองเข้ามาด้วยพี่
ก็ต้องเปิด mute ออก
แค่ปล่อยมิวอ๋อโอเค
เนี่ย กลองก็มาแล้ว Channel 10 ก็มา
อืมโอเคพี่
หรือถ้าเกิดเขาจะ แต่ว่าเรา mute ตรงนี้ก็จริง แต่เครื่องที่2อ่ะ เครื่องที่ตัวยามาฮ่าเสียงกลองจะไปอยู่นะ
อืม
เพราะมันไม่เกี่ยวกัน อันนี้ mute เฉพาะตัวนี้
อ่าฮะ
ที่ยามาฮ่ายังฟังได้ทุก channel เลย
อืมโอเคพี่
แค่นี้เองจบ